สวัสดีครับผมชื่อวิทย์พงศ์ศรีเพชรนะครับอาอาชีพนี้ก็เป็นทายาทธุรกิจนะครับที่บ้านก็ทำบ้านน้ำมันสวนปาล์มนะครับปัญหาสุขภาพของผมเองเนี่ยผมเองเป็นนักกีฬานะครับที่เล่นชอบมาแล้วก็เป็นดำน้ำตอนนี้ดำน้ำเนี่ยเวลาดำน้ำเนี่ยเราเหนื่อยมากซ้ำได้เราก็เหนื่อยนะครับถ้าคนที่ดำน้ำก็จะรู้ว่าซ้ำได้เหนื่อยแล้วนะครับแต่หลังจากทานโอมเข้าไปนะครับก็ดำได้มากขึ้นเป็นซี่ได้นะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยแต่ที่ประทับใจจริงๆก็คืออูมินะครับเพราะเนื่องว่าผลิตภัณฑ์อูมิเนี่ยตอนนี้ก่อนทานเนี่ยเวลาดำน้ำแล้วเนี่ยพอดำสักยี่สิบเมตรขึ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไซนัสวิ่งในหัวมันจะมีเสียงวิ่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 งตลอดเลยนะครับแต่ว่าพอทานอูมิไปเนี่ยเสียงนี้หายไป ก็เลยปรึกษาอาจารย์ที่ดำน้ำว่าเออเกิดจากอะไรแกบอกเป็นของไซนัสอักเสบแล้วน่าจะเป็นโรคที่ไปแล้วไม่หายด้วยแต่พอบอกผมกินแล้วหาย อาจารย์ก็เลยบอกไม่เชื่อก็เลยแบ่งไปหนึ่งซองผมเองกินหนึ่งซองทุกได้ที่กินนะครับปรากฏว่าไม่เป็นจริงๆอาจารย์เนี่ยเป็นมาตลอดชีวิตของชีวิตดำน้ำแกก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็เลยประทับใจทางผมอาจารย์นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือท่านต่อเนื่องมาตลอดนะครับแล้วก็ประทับใจมากครับระยะเวลาเห็นผลเนี่ยก็ทุกทุกครั้งที่กินทุกได้ที่ลงเนี่ยก็คือกินทุกครั้งแล้วก็ได้ผลแล้วก็ทำให้เคลียร์หูง่ายขึ้นในการดำน้ำด้วยนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์อีกตัวเนี่ยอยากจะแชร์ในเรื่องของของคุณยายนะครับคุณยายเนี่ยเป็นโรคหัวใจแล้วก็ผ่าตัด ตอนนี้ก่อนแกผ่าเนี่ยแกไปเจอปุ๊บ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 ปั๊บเป็นนะครับก็ปรากฏว่าเป็น หัวใจของแกเนี่ยมีอุดตันสองเส้นแล้วก็ ตีบด้วยสองเส้นนะครับหมอในนวัดองผ่าตัดเลยวันนั้นที่หมอที่หาดใหญ่นะครับปรากฏว่าพอผ่าเสร็จปั๊บกลับไปที่บ้านเนี่ยไม่มีแรง นอนเหนื่อยมากเลยนะครับทำอะไรก็ไม่ได้เดินนักสี่ห้าก้าวก็ต้องกลับมานอนนะครับเพลียทั้งวันผมไปเจอแกก็ไปคุยเรื่องไอ้เกี่ยวกับแกฟังนะครับก็เราคุยปั๊บก็บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งน่าทานมาก็คือตัวฮาร์ด แกบอกว่าซองเท่าไรคนแกถามนะอย่างแรกเลยผมก็บอกว่าเฉลี่ยซองอร่อยแกก็บอกแพงไม่กล้ากินว่าเอางี้เลยกันก็ให้ยายทานห้าซอง แกก็บอกได้ถ้ากล้องฟรีกินนะครับพอทานไปห้าซองนะครับแล้วแกถามมาทานยังไงก็บอกแกว่าให้ทานแค่ วันละวันละซองนะครับช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับปรากฏว่าแกเนี่ยกลัวไม่เห็นพ้นแกว่าห้าซองเนี่ยแกอยากให้เร็วๆพอกินเช้าซองเย็นซองนะครับพอกินไปแล้วปั๊บนะครับแกกินไปซองซองวันต่อเนื่องนะครับเช้าซองเย็นซองนะครับวันที่ซองแกโทรหาผมเองเลยที่บ้านบอกว่าอยู่ไหนมาหาแกที่บ้านผมมาหาปั๊บก็ถามยายเป็นไงบ้างแกบอกว่าอะไรไม่รู้แต่ที่ว่าแพงๆนั่นแหละเอามาให้กินที่ข้อซองกลอง แล้วก็ซื้อไปซ่องกลองกินนะครับข้องยายในตอนนี้ผ่าตัดเนี่ย ใช้งบล้วงเวิร์กได้กล้องโครงการล้วงนะครับกล้องโครงการแต่ว่า ถ้ากินเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเกือบล้าน เพราะว่าซ่องเส้นแล้วก็ต้องนอนพักฟื้นอีกหลายวันนะครับแล้วก็กลับมาต้องต้องมาติดต่อต้องกลับไปที่หมอมาตรวจอยู่เรื่อยๆทุกเดือนแต่หลังจากกินฮาร์ดไปเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณเดือนนะครับหมอบอกว่าไม่ต้องมาแล้วแล้วก็ให้รักษาสุขภาพถ้ารู้สึกว่ามีการเต้นหัวใจผิดปกติคอยมาตรวจอีกทีหนึ่งก็ทำให้ยายไม่ต้องมาตรวจอีกซ้ำอีกแล้วคุ้มมากๆเลยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยายแข็งแรงดีขึ้นมากนะครับก็ออกเดินได้นะครับจากเมื่อก่อนไม่มีแรงนะครับนอนเป็นเดือนๆนะครับพอทานฮาร์ดเข้าไปตอนนี้เดินรอบสนามกีฬานะครับวันหนึ่งสามรอบ นะครับแล้วก็มีแรงสามารถเดินไปดูร้านดูอะไรได้เยอะมากเลยทำให้ทุกคนในบ้านประทับใจในผลิตภัณฑ์ของฮาร์ดและก็ของผลิตภัณฑ์ agel มาครับขอบคุณบริษัท agel ด้วยครับ